คือผมว่าปัญหามันจะเจออีกไหมถ้าเกิดกระจายได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มี การปกครองส่วนภูมิภาคครับ เดิมอะผู้ว่า เอ่อกำนันผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ที่มันทับซ้อนอยู่แล้วก็ เป็นปัญหาทางโครงสร้าง ที่มันทำให้ท้องถิ่นจัดการตัวเองได้ไม่เต็มที่ครับ อันเนี้ยถ้าจะเกิดขึ้น ชนสะท้อนชนชนชนคิดว่าจะต้องไปจัดการส่วนภูมิภาคที่แบบระบบเดิมยังไงก่อนหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้
อำนาจนะคะจริงๆปัจจุบันก็เหมือนที่น้องพูดไปมันมีการกระจายอำนาจมีอบจอบตระบบอะไรมากขึ้นใช่มันก็ไม่ใช่การปกครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ใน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  province ของตัวเองในในจังหวัดของตัวเองแต่ว่าถามว่านักการเมืองท้องถิ่นที่เราเลือกไปเนี่ยทำอะไรบ้างถ้าเราดูโครงการส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยฮะ มีอะไรบ้างสร้างเวทีสร้างถนนสร้างอะไรที่เข้าใจว่าคือคือมันไม่ใช่แค่กระจายให้เขามีอำนาจนะคะเราก็เลือกกันเองแต่ว่าความรู้อะฮะของผู้นำท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องควบคู่ไปด้วยนะครับ
เรื่องกระจายอำนาจนะครับ คือจากจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยเอ่อพอมีการเลือกตั้งอบตอะไรอะไรปุ๊บเนี่ยในในบางพื้นที่เนี่ยเราพบว่ามันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันเป็นโอกาสโอกาสเครื่องมือเช่นบอกว่าเออเนี่ยเอ่อสี่ปีที่ผ่านมาไฟดับบ่อยจังเลยน้ำประปาไม่ไม่มีอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นเป็นพื้นที่หนึ่งที่ทำให้อย่างน้อยคนเล็กคนน้อยเป็นโอกาสในการที่จะที่จะลงโทษเอ่อผู้นำชุมชนของเขานะหรือว่าบางครั้งเนี่ยผมผมว่า อย่างเราเนี่ยเราอยู่กรุงเทพกันเนี่ยเรามีสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ดีทุกอย่างแต่ว่าในในหลายภูมิภาคเนี้ยการกระจายอำนาจมันบ่งบ่งบอกว่าเฮ้ยการที่เขาเลือกคนดีๆมาคนที่เขาคิดว่าทำงานดีทำงานเก่งแล้วก็ทำงานเพื่อเพื่อประโยชน์ของเขาเนี่ยมันนำมาสู่ถนนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะมันนำมาสู่ประปา ของชุมชนนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นแบบมันเหมือนเป็นการเพิ่มโอกาสตรงนี้ให้เกิดขึ้นมากกว่าแล้วผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ระบบปกครองแบบที่มีผู้ว่ามีกำนันอะไรจากส่วนกลางเนี่ยมันต้องมันควรจะยกเลิกไปได้แล้วแล้วให้ชุมชนมันมีอำนาจจัดการตรงนี้จริงๆไม่งั้นมันจะได้ไอ้ไอ้โอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นในการที่ คนจะเรียกร้องผ่านระบบเลือกตั้งเนี่ยมันจะได้เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม
ก็เมื่อกี้ได้อธิบายไปเพิ่มเติมแล้วครับว่าการกระจายอำนาจไม่ได้หมายถึงแค่การกระจายอำนาจบริหารนะครับ ยังรวมถึงการกระจายอำนาจทางด้านสาธารณูปโภคที่เพื่อนพูดไป แล้วก็จนถึงการกระจายอำนาจทางด้านเอ่อองค์กรหรือหรือเอ่อจุดศูนย์รวมทางการบริหารประเทศทั้งหลาย เช่นกระทรวงอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ได้ ค่ายทหารก็ไม่จำเป็นต้องตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ได้ รวมถึงการบริหารประเทศที่สำคัญเลย ที่เราเห็นไฟดับที่ภาคใต้สิบสี่จังหวัด นั่นคือการบริหารจัดการที่ขาดคุณภาพในการกระจายอำนาจนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยควบคุมอยู่ที่จุดเดียวคือโรงเหนือเขาเรียกโรงเหนือนะครับ คือที่ สะพานพระรามเจ็ด นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าจะยึดประเทศเนี้ยสักประเทศเนี่ยทิ้งระเบิดบอมลงที่นั่นน่ะไฟฟ้าก็ดับทั้งประเทศแล้วครับ เพราะควบคุมอยู่ที่จุดเดียวในกรุงเทพมหานครคือจุดนั้นนะครับ อันนี้ก็คือการกระจายอำนาจเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวนะคะต่อจาก ปราบเออ จากที่ เออ ถ้ามองว่า เห็นด้วยกับที่ว่าต้องมีการเลือกตั้งทั้งตั้งแต่ระดับอำเภอต้องมีการคัดกรองที่ดีก็คือเหมือนเหมือนที่มีอยู่ในในปัจจุบันนะคะก็คือถ้าอันนี้สมมุติจังหวัดตัวเองนะคะ คนที่จะไปเป็นในอำเภอไปเป็นผู้ว่าที่ระนองก็คือไปตายไปแล้วแล้วก็คือไปแบบรอเกษียณอะเออซึ่งแบบเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเออเราไม่ต้องการคนนี้อะแต่เราจะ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 บอกได้ยังไงว่าเออเราไม่ต้องการคนนี้เขาคือมันมันมีการยัดเยียดไปแล้วเออล่าสุดก็ที่ออกมาอบตออกมาประท้วงที่หน้ารัฐสภาได้ไปแล้วนะคะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อมองเหมือน เห็นต่างจากคนนี้นิดนึง อ๋อโตโต้ ก็ คือ เราเห็นด้วยว่าโรงไฟฟ้านะคะแต่ว่าโรงไฟฟ้านี่มัน มันก็ต้องต้องถามชาวบ้านในพื้นที่ปากบาราด้วยว่าเขายินยอมไหมที่จะให้สร้าง
อ๋อ คือคือหมายถึงว่าการจัดการครับมันไม่ใช่การสร้างโรงไฟฟ้าครับแต่การแต่การจัดการในพื้นที่
เออใช่ ค่ะค่ะ ค่ะก็เออเหมือนโรงไฟฟ้าดับที่ภาคใต้ เราก็วิเคราะห์สาเหตุด้วย ความคิดโง่ๆของ คนคนหนึ่งอะนะคะก็คือแบบเรามองว่าเออเนี่ยไฟฟ้ามันดับอะตอนนั้นมันดับสิบสี่จังหวัดภาคใต้เลยแต่ปัจจุบันมันก็ยังดับอยู่มันเหมือนเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเห็นไหมมันเหมือนจะให้ชาวบ้านในพื้นที่ภาคใต้ตีกัน คุณไม่สร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คุณก็เลยไม่มีโรงไม่มีไฟฟ้าใช้ เห็นไหมปากบาราทำไมคุณไม่สร้างล่ะเนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนมันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้รู้ว่าจากหน่วยงานกลางว่าเออเนี่ย เห็นไหมเพราะว่าพวกคุณนั่นแหละที่ต่อต้านแล้วมันไม่มีการสร้างความเจริญเกิดขึ้นในพื้นที่คุณก็เลยต้องรับภาระเหมือนให้ภาคใต้เป็นการรับภาระไปแต่ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือก็เอออยู่ไปภาคใต้คนภาคใต้มันจะตีกันก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวอะไรแบบนี้ค่ะคือถ้ามองอาจจะแล้วก็มองเอ่อเหมือนพี่พี่พี่ยุ้ยว่าก็คือเอ่อ ภาพเนี่ยค่ะมันเป็น ปัจจัยสี่ก็คือคนเราเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากปัจจัยปัจจัยสี่ซึ่งฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะมันน่าจะมีการ สนับสนุนแล้วก็มีการ สร้างสร้างเหมือนสร้างโมเดลสร้างองค์ความรู้แล้วก็ทำความเข้าใจให้คนรุ่นใหม่แล้วก็คนในประเทศได้เห็นได้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งเหล่านี้เออสร้างกระตุ้นให้คนได้รู้ว่าเออถ้าถ้าคุณไม่ไม่ดูแลรักษาทรัพยากรคุณไม่มีที่ดินคุณไม่มีชาวนาปลูกข้าวเนี่ยคุณจะเอาอะไรกิน ค่ะ
นิดนึงนะครับก็คือว่า อย่างทุกวันนี้เนี่ยประชากรไทยที่ที่อยู่ใต้เส้นความยากจนเนี่ยมันก็ลดลงอย่างต่อเนื่องผมคิดว่าการการพูดถึง Scenario ในอีก สิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าแค่ปัจจัยสี่มันไม่พอละถ้ามองทฤษฎีของมาสโลว์เนี่ยก็จะบอกว่าเออเนี่ยพอคนมันมีความมั่นคงนะฮะทางอาหารคนมันมีคนมันสามารถซื้อของกินได้มีบ้านอยู่มีความปลอดภัยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่การเรียกร้องคุณภาพชีวิตบางอย่างซึ่งนั่นก็คือว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองหรือว่าการ การเรียกร้องเรื่องสิทธิส่วนบุคคลอะไรต่างๆนานาซึ่งซึ่งการการวาดภาพอนาคตอาจจะต้องแบบ รองรับสิ่งเหล่านี้ด้วยเพราะมันมันอาจจะเป็นความต้องการของคนในอนาคตก็ได้คิดว่าคงคงไม่เมื่อร้อยปีก่อนหรือห้าสิบปีก่อนคงไม่มีใครนึกภาพว่าคนกรุงเทพจะออกมาแบบประท้วงเรื่อง เรื่อง ให้ที่ไหนนะเป็นสวนสาธารณะ อ่ามักกะสันอย่างเงี้ยครับคือคือมันเมื่อถึงจุดหนึ่งคนมันจะเรียกร้องคุณภาพชีวิตตรงนี้ผมว่าในอีกสิบห้าปีเนี่ยควรจะพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
เอ่อ จะจะเสริมนิดนึงค่ะจากเอ่อองค์กรส่วนท้องถิ่นแล้วก็การกระจายอำนาจนะคะคือถ้ามองเมื่อกี้นึกขึ้นได้เออมันที่จริงเรามองว่าคนที่แบบเหมือนเหมือนทางเหนือจะมีคนข้าราชการที่แบบค่อนข้างจะไม่ดีทางใต้จะมีค่อนข้างที่ไม่ดีก็จะส่งไปที่สามจังหวัดณวันนี้ที่สามจังหวัดเขามีสิ่งไม่ดีอยู่แล้วแต่กลับดันส่งสิ่งไม่ดีไปอ่ะไม่รับฟังชาวบ้านเลยเออชาวบ้านต้องการไหมคนที่ส่งไปแล้วการจัดการปัญหามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วแทนที่จะลงไปช่วยปัญหากลับไปซ้ำเติมพี่น้องอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็อันนี้พูดว่าเห็นอะไรเชื่อมโยงใช่ไหมครับ เท่าที่รู้สึกคือมันพูดเรื่องเดียวกันอะ การจัดการตัวเองได้ มีอำนาจรู้ทันปรับตัวแล้วก็เรื่องปัจจัยสี่แล้วเมื่อกี้พูดเรื่องคุณค่าของชีวิตผมว่าสิบห้าปีข้างหน้าสิ่งสำคัญก็คือการกลับเข้ามาจัดการดูแลตัวเองของแต่ละคน ดังนั้นมันอยู่ที่การศึกษารากของการศึกษาคือการที่อาจจะไม่เรียกว่าการศึกษาการเรียนรู้ชีวิตเนี่ยมันจะกลับมามองอย่างภาพรวมและดูแลตัวเองได้ ก็อย่างเช่นการศึกษาเพื่อเพิ่มคุณค่าความเป็นมนุษย์ อย่างหลายโรงเรียนก็เริ่มทำการศึกษาแนวจิตปัญญาศึกษา คือหลายๆอย่างการศึกษาที่กลับเข้ามาสะท้อนแล้วก็เชื่อมโยงตัวเองกับ กับสภาพแวดล้อมมันจะมีความสำคัญเสร็จแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็เชื่อมั่นว่าสุดท้ายหลายๆเมืองของประเทศไทยจะมี มีอำนาจในการจัดการดูแลตัวเองอาจจะเป็น เขตปกครองพิเศษบางอย่าง เหมือนคล้ายๆเหมือนพัทยาดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีกระจายอำนาจไปมากขึ้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะขึ้นอยู่กับคนที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดเลยในการตัดสินใจแล้วมันก็มาจากการศึกษาตั้งแต่เด็ก ก็คือการจัดการดูแลตัวเอง
พูดถึงเรื่องว่าคน ก็คือว่าที่น้องเออน้อง mention ถึงเรื่องคนที่อยู่ใต้รากฐานพีระมิดใช่ป่ะคะจริงๆเมืองไทยมันอาจจะคือพี่บังเอิญไปดูข้อมูลมาแต่ก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงแค่ไหนเป็นจาก research อะไรเงี้ยนะคะที่จริงๆเมืองไทยทรงมันไม่ได้เป็นพีระมิดมันเป็นเหมือนหอไอเฟลมากกว่าหมายความว่าข้างบนเล็กมากคือมีมีกลุ่มธุรกิจที่เป็นเจ้าใหญ่ๆเพียงไม่กี่เจ้าค่ะอาจจะห้าหกเจ้าเท่านั้นที่ที่ควบคุมธุรกิจทั้งหมด ของประเทศเราอะไรเงี้ยแล้วคนที่อยู่ฐานข้างล่างก็ค่อนข้างใหญ่อนาคตมันอาจจะน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ตัวตัวเหมือนกับถ้าเกิดว่าให้ให้มองใน scenario ว่าโอเคอนาคตสุดท้ายเราจะเราจะดึงคนจากจากฐานพีระมิดขึ้นมายังไงอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเป็นเรื่องของแน่นอนก็กลับไปตอบโจทย์เรื่องเรื่องความต้องการพื้นฐานแล้วก็ไปสร้างวางรากฐานในโครงสร้างของ structure ของการการดูแลซึ่งกันและกันในสังคมอะไรเงี้ยแล้วก็ การเรียนรู้ในเรื่องของของตัวเองอย่างที่พี่เจพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงต้องส่งเสริม ควบคู่กันไปเพราะว่าเพราะว่าเราเรามองว่า ส่วนใหญ่ในจากจากสิ่งที่มันโปรเจกต์ออกมาเราอาจจะเป็นคนที่ที่อยู่ตรงกลาง อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยังไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบ เจาะลึกลงไปทีนี้อาจจะ แอบแอบดูแล้วก็เหมือนแบบว่าเออจริงๆแล้วไอ้อันเนี้ยมันมันจะทำให้ให้ฐานมัน เล็กลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นประเด็น
เออเมื่อกี้ติดใจที่พี่พูดเรื่องการกระจายอำนาจค่ะ ครั้งหนึ่งจำได้ว่าเออภาคใต้เองก็มีการการพูดถึงเวทีทอกประเทศไทยค่ะเออที่แบบ ดึงให้ชาวให้คนในภาคใต้มารวมตัวกัน แล้วก็คุยเรื่องปัญหา แล้วก็ พูดในปัญหาของภาคใต้ว่าเออภาคใต้มีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็นำเสนอในส่วนกลาง แล้ว เออมันมีการ ทำปฏิญญาปักใต้ขึ้นมา เพื่อเพื่อเสนอให้คนใต้มีการจัดการตัวเองทางภาค ก็คือมีอะไรก็คือให้คนใต้รับผิดชอบกันเอง โดยที่ส่วนกลางเป็นคนสนับสนุนเป็นคนดูคอยดูแล แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนจัดการซะส่วนใหญ่ ให้คนในภาคจัดการเหมือน ในภาคนี้ต้องการให้สร้างโรงไฟฟ้าไหมก็ให้โรงให้คนในภาคจัดการกันเองเลยทำทุกอย่างแบบออก แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ แต่ส่วนกลางมีแค่หน้าที่รับอะไรแบบนี้ แต่เราพบว่ามันไม่เกิดขึ้นจริง เพราะว่าเอ่อพอมาถึงส่วนกลางเขาก็จะมองว่าเออ มันมันเป็นวงแคบๆที่แบบ การที่คนใต้ทำอย่างนี้อ่ะคือคนแต่ละภาคทำอย่างนี้ มันเหมือนการสร้างสร้างสร้างความแปลกแยกอะค่ะเออมันเป็นมันเป็นอย่างนั้นซะส่วนใหญ่อันนี้อันนี้ข้อมูลที่แบบเราเราเจอมานะคะ อาจจะหลายคนอาจจะเห็นต่าง แต่สิ่งที่เราเจอมาก็คือ เราพบว่าเออพอมาตรงส่วนกลางเนี่ยค่ะ เราจะถูกมองว่าเออ สร้างความแปลกแยกไหมจะเหมือนจะแบ่งเป็นรัฐปัตตานีอะไรเลยไหมคือจะมองเป็นแบบนั้นซะส่วนใหญ่พอชาวบ้านคิดนะคะ
ก็เป็นจากคนข้างในใช่ไหมคะ คือคิดไปถึงคนหนึ่งที่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าแต่นี่ไม่รู้เขาโมหรือเปล่านะเขาบอกว่ามาสโลก่อนตายอ่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าเขากลับเขากลับหัวมาตัวเองใช่ไหมคะ แล้วเหมือนทุกอย่างมันเริ่มมาจากจากข้างในที่เราเข้าใจตัวตัวเองแล้วก็เหมือนมีความ คือมีปัญญาอะไรบางอย่าง ซึ่งซึ่งจะค่อยๆขยายไปชั้นถัดไป แล้วสุดท้ายสมมติกลับไปเรื่องปัจจัยสี่อาจจะเป็น คือคือจากความเข้าใจตัวเองหรือว่าเข้าใจสังคมหรือว่า อะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้จัดการจัดการปัจจัยสี่อย่างแบบได้อย่างยั่งยืนหรือว่าไม่เบียดเบียนหรืออะไรเงี้ย อันนี้แค่แค่แชร์ว่าเออก็น่าสนใจ หรือว่ามันอาจจะเป็น มันอาจจะมาจากทั้งสองทางในครั้งเดียวกันเลย
เหมือนว่าสุดท้ายแล้วเขาผิดแล้วตัวแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอ่าสิ่งที่เขาพูดจริงๆแล้วมันหมายความว่ามันอาจจะเริ่มต้นจากตรงไหนก็ได้ฮะเพียงแต่ว่าอ่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราพูดถึงนะในระดับปัจเจกหรือในระดับที่เป็นเชิงโครงสร้าง
อืม
ซึ่งในระดับเชิงโครงสร้างเนี่ยเราอาจจะบอกได้ว่าเชิงโครงสร้างมนุษย์อาจจะต้องการปัจจัยสี่ก่อน
อืม
แล้วมันก็เราเราจะมาเข้าถึงปัญหาด้วยรูปแบบไหนเท่านั้นเองคิดว่าคิดว่าอย่างนั้นนะครับว่าความหมายของมัสโล
อืม
เขาเริ่มมาที่ self fulfillment การจัดการดูแลตัวเองก่อน แล้วเขาค่อยไปดูเรื่องอื่น อันนี้คือเรื่องเรื่องการพัฒนาบุคคลในปัจจุบันตอนนี้มันไปเป็นเป็นอย่างที่มดแดงพูดแล้วนะ